ตอนนี้ผมก็กลับมาอยู่บ้านแล้วนะหิวขนมจังเลย <laughs> อย่าลอกเลียนแบบนะอันนี้เป็นร้านของแม่พี่เองนะพี่เลยทำได้ <laughs> เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะ น่ากินอะน่ากินปะ พี่ทีเท่เจอเยลลี่อันใหม่ด้วยยังไม่เคยกินเลยแม่มีของใหม่แต่ไม่ยอมบอกเอาไปลองด้วย เราจะมาเปิด เป็น topper นะที่นอนนะเอาไว้รองนอนนะเพื่อนๆ แต่เราจะต้องเอาไปผึ่งแดดก่อนนะเพราะว่าใช้งานครั้งแรกนะชีโตสเออน่ากินเนาะ รสบาร์บีคิว อืมฟินอ่ะ อันนี้เหมือนเยลลี่โอริโอเลยอะเพื่อนๆเยลลี่แปลก ไม่เคยกินเนาะนี่ดูดิเหมือนโอริโอปะแบบนี้นะแล้วก็ประกบนี่เฮ้ย อืมอืม หยุบหนับเฮ้ย หวานหวานเปรี้ยวๆอ่ะ อืมกลมกล่อมอ่ะ วันนี้ก็แดดดีด้วยนะแดดดีเนี่ยแหละเราตากผ้าหลังบ้านนะเพื่อนๆโอ้ร้อนเดี๋ยวเรามากินขนมแผงที่ร้านแม่กันกินอะไรดีนะ อันนี้ก็จะเป็นนิ้วตีนกับนิ้วมือเจ้าหญิงนะคือลืมเอาไปสองอันอุ้ยมีสลามด้วยอ่ะอุ้ยสามสีเลยอ่ะเอาสีไหนดีอ่ะเอาสีแดงนะ เอาสลามไปเล่นด้วยอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะแปลกๆนะยังไม่เคยกินเลยเราก็ต้องลองป่ะนะครับผมและก็นี่เฮ้ยโคลา เฮ้ยเอามาสักอันหนึ่งนะ นี่เราได้โคลามาด้วยแหละรีวิวขนมแต่ก่อนที่จะไปดูเพื่อนๆอย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามตอนนี้ใกล้จะถึง สามแสน ซับใน YouTube แล้วนะขนมแผงในร้านแม่นั้นที่เอามา นิ้วเจ้าหญิงกับเท้าเจ้าหญิงนะมีโคลาด้วยนะแล้วก็มีสลามนะแล้วก็นี่มีขนมแปลกๆที่ยังไม่เคยกินมาก่อน อะไรกันครับเนี่ยแต่ก่อนอื่น เดี๋ยวจะพาไปดูต้นทุเรียนนะพอดีว่าพ่อเป็นชาวสวนนะไปดูต้นทุเรียนกัน พาเพื่อนๆมาดูต้นทุเรียนกันบ้างนะว่าเดือนธันวาคมทุเรียนที่สวนพ่อเป็นยังไงบ้างแล้วนะใกล้ออกลูกหรือยังอุ้ยออกดอกแล้ว มีเพื่อนๆคนไหนชอบกินทุเรียนบ้างนะหรือว่ามีบ้านใครเป็นชาวสวนเหมือนกันก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะเพื่อนๆกลับมานั่งรีวิวขนมกันอย่างแรกแบดูดู ดูดู มันคืออะไรอ่ะถึงเฮ้ยเป็นลูกอม
ลูกอมน้องหมีนะ
และก็ของเล่น หวานว่ะ เฮ้ย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นหน้าปัดนาฬิกานะแล้วก็มีลูกกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้แบบเล่นได้ด้วยอันต่อไปเรามาดูโคล่าเลยไหมเดี๋ยวลองสิ อุ้ยโคล่า
เปรี้ยว
เดี๋ยวเราจะเอาโคล่านะลองฉีดใส่น้องหมีดูนะ เฮ้ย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  อืม โอ้ยหวานหวานเปรี้ยวๆว่ะอันนี้
ขี้แตกไหมเนี่ย
เรายังเหลือลูกอมอีกสองอย่างนะก็คือมือและเท้าต้องเรียกเท้านะจะได้สุภาพนะไปเรียกส้นตีนไม่ได้เนอะ อ่ะมาดูเท้าเลย เอ้ยมือมาดูมือก่อนชะแทมอ้าวมือออกมาเป็นเท้าเฉยเลยที่ห่อเป็นรูปมือนะนี่แต่ได้เท้ามาบลูเบอร์รี่หอมมาก อืมแล้วก็มีผงปอกแป๊กด้วย ให้ดูปอกแป๊กนะ นี่ อือ
ปอกแป๊กเปรี้ยวอืม
อือ เปรี้ยวมาดูกันว่ารูปเท้าแต่ข้างในอาจจะเป็นนิ้วมือก็ได้ ถ้าออกเป็นนิ้วมือนี่ฮาเลยนะ อ้าวเป็นเท้าอ่ะหรือว่ามันเป็นเท้าทั้งหมดเลยหรือเปล่า อืมอันนี้หวานหวานเดี๋ยวเรามาดูผงป๊อกแป๊กอันนี้กันว่าจะเปรี้ยวหรือเปล่านี่นะ
เปรี้ยว
ป๊อกแป๊กอันนี้ไม่เปรี้ยวนะแต่พี่ทีเท่ชอบอันนี้เพราะว่ามันเปรี้ยวดี <laughs> แต่ตัดกับหวานนะ
เปรี้ยวดิ
และอีกหนึ่งอย่างที่พี่ทีเท่เอามานั่นก็คือนี่เลยของเล่นนะสลามอ่ะก็ดูดูนะ พี่ทีได้เอาสีแดงมานะนี่ดูดู มาแล้วมาแล้วอันนี้ถามจริงๆเลยนะสลามอ่ะนอกจากแบบขยำมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเพื่อนๆเอาไปเล่นยังไงได้อีกบ้างก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะมาที่ร้านแม่ทั้งทีมีอย่างหนึ่งที่เราขาดไม่ได้แน่นอนนั่นคืออะไรติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก ไอติม มาดูกันว่าตอนนี้ไอติมในร้านแม่มีอะไรที่อัปเดตใหม่ๆบ้างหรือเปล่าอยากให้พี่ทีเท่กินอันไหนนะคอมเมนต์มาบอกเลยนะ อุ้ย อันนี้อันนี้ก็เคยกินแล้วนะเอ้ยเคยกินหมดแล้วนะยังไม่มีอันใหม่มาใช่ไหมอยากให้พี่ทีเท่กินไอติมรสอะไรนะเพื่อนๆก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะเดี๋ยวพี่ทีเท่จะกินตามคอมเมนต์เพื่อนๆวิแม่มา
ว่าไงจ๊ะ
ช่วยช่วยเฝ้าร้านเฉยๆจ้าไม่มีอะไรเลยจ้า
มีเลสไนนะเราอะ
ไม่มี
ไม่มีเลย
มีน้องๆหลายคนถามว่า
เพ่ไม่กินข้าวเหรอกินแต่ขนมเหรอ
เออวันนี้ก็ไม่ได้มากินข้าวนะกินเตี๋ยวอะ <laughs> จะให้ดูนะ <laughs> เส้นยังไม่คลายนะลูกชิ้นจ้า มี option เสริมนะนี่ไก่อบ
อบอบ
อันนั้นมันกบหรือเปล่า วันนี้เพื่อนๆกินข้าวกับอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ จึงและตอนนี้นะแม่ก็กำลังจะเปิดกล่องขนมนะเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไรนะเพื่อนๆ
อะไรเนี่ย มีอะไรอ่ะ
ไม่บอกไม่บอก
ของกินหรือของเล่นอ่ะ
ซื้อมาจากกรุงเทพมหานคร
อือหืออมรรัตนโกสินทร์
ระวังมือด้วยนะ เฮ้ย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 
แอน อ้าวเห็นกล่องแล้วหนึ่งอย่าง ไม่รู้ของเล่นหรือของกินอะ
เป็นกล่องหมดเลย
เป็นกล่องด้วยของกินป่ะ เป็นของกินเนี่ย
มันคือขนม ดี ไอ วายแม่
อ่า
นี่เต็มเลยอ่ะเปิดดูทุกอันเลย
กินได้ใช่ไหม
กินได้กินได้
เนี่ย
ดี ไอวาย
น่ากินน่ะ
เสร็จ เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
อุ้ยมีเป๋าด้วย
โอ้ไม่ใช่นี่เป็นถุงผ้าเฉยๆเป็นถุงผ้าเฉยนี่ไม่มีอะไรอ่ะนี่อ่ะอันนี้ใบเสร็จ
บ้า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  เนี่ยเป๋าถุงผ้าแหละ อื ม ไม่เจอ
เก็บเงินที่แม่
อ้าว
อ่ะ ให้ดูคร่าวๆก่อนว่ามีโอ้โหเยอะมาก เดี๋ยวจะให้แม่นี่แหละเป็นคนมารีวิวกับเบลเดี๋ยวเบลก็จะกลับบ้านมานะ
โอ้ยน่ากินอ่ะ
เยอะมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้น้องๆหรือว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะคอมเมนต์มาเลยว่าอยากให้แม่รีวิวอันไหนก่อนนะเดี๋ยวเราจะทำตามคอมเมนต์นะแม่อ่ะให้ดูคร่าวๆอันนี้อะไรอันนี้อะไรเพนกวินแม่เพนกวิน
อะไรไม่รู้ อ่า
เอออันนี้พิซซ่าเหรอ
อ่าเพนกวินกินได้ด้วยเหรอ
น่าจะพิซซ่า นี่อะไรเฟรนช์ฟรายไอติมนะที่แม่ถืออยู่อยู่คืออะไรอะ
หัว บานเลย หนมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เป็นขนมอะไรสักอย่างเหมือนคัพเค้กอุ้ยอันนี้ซูชิซูชิ
โอ
อุ้ย้อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้แม่มันเป็นแบบลูกโป่งน่ะหรือเปล่าน่ะ
ย ไม่รู้
นี่นี่นี่ขนมปลาแม่ขนมปลา เอ้ยอันนี้ไอติมไอติม <laughs> เยอะมาก อันนี้หมีแพนด้า
กิน กินกันกินกันไม่หวัดไม่ไหวเลยอย่างเงี้ย
ใช่คือเดี๋ยวเราจะต้องมาทยอยทำคลิปทั้งเดือนธันวานี้เนี่ยน่าน่าจะทำได้หมดนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเลือกจากคอมเมนต์ของเพื่อนๆก่อนถ้าเพื่อนๆอยากให้รีวิวอันไหนก่อนก็คอมเมนต์กันอุ้ยนี่ราเมงไหมเนี่ยอันนี้น่าจะราเมงอาหารญี่ปุ่นนะ
อื ม เราอาหารญี่ปุ่น
แต่ถ้าไม่มีคนคอมเมนต์นะแม่ก็อดรีวิวนะ
รีวิวเข้ามาแล้วจะได้กินราเมง
อ่านี่นะเพื่อนๆโอเคนี่คือเรื่องราวในคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม subscribe แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย กลับมาบ้านรอบนี้นี่เลยทุเรียน <laughs> ซึ่งเป็นทุเรียนของสวนคนอื่นใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่สวนเรานะ
ส่วนพี่ชาย
เป็นหมอนทองนะอันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนนี่นี่นี่อันนี้ก็จะสุกสุกแล้วแหละใช่ไหมแล้วก็ยังมีอีกสองลูกตรงนี้เราจะได้กินทุเรียนกลับมาถึงบ้านได้กินทุเรียนเลยนะ นี่ปอกไม่ได้ใช้ถุงมือด้วยนะ มืออาชีพใช่ไหม
อืม
จริงๆควรใช้ถุงมือนะ
มัน ไม่อาทิตย์มีหน่อยเดียวไม่เยอะ
<laughs> หายไปแล้วมันเหลือภูเดียวแล้วล่ะหายไปไหน <laughs> หายไปไหนอีกต้องสามสี่ภูโอ้ โอ้ กลิ่นหอมมากมันเริ่มเร็วๆแล้วเหมือนกันนะเนี่ยเราจะลองชิม